ต่อไปเราจะไปเจอนางงามในรอบ top three คัดเข้ารอบ top three กันนะครับ รอบชุดราตรีนะครับ ไปเจอกันได้เลยครับ
Our time on earth was through. I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you.
เธอได้ดำรงตำแหน่งครบวาระของ Miss Perfect Queen เป็นที่เรียบร้อย และเธอคืออดีตคนมงประเทศไทย ต่อไปจะเป็นการคัดเข้ารอบ top 3 จะไปเจอกันนะครับในรอบ top 3 ว่าจะมีประเทศไหนบ้าง top 3 ประเทศแรกได้แก่ Thailand และ top 3 คนที่ 2 ได้แก่ USA top 2 คนสุดท้ายได้แก่ เวียดนาม และคนที่จะตอบคำถามคนแรกได้แก่ Thailand รู้สึกยังไงกับคนที่เป็นมะเร็งเต้านม ต่อไปที่จะได้ตอบคำถามก็คือเวียดนาม คุณรู้สึกยังไงกับคนที่เกิดเป็น LGBTQ+ ที่ตอบก็คือ USA คำถามของคุณมีว่าสัตว์ชนิดใดที่น่ารัก รองอันดับ 2 ได้แก่เวียดนาม และคนที่ได้เป็น Miss International คนต่อไปได้แก่ Thailand จบไปแล้วกับการแข่ง Miss Perfect Queen นะครับซีซั่น2นะครับ คนต่อไปซีซั่นหน้าจะได้ใครจะได้มงครับ